สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับกับผมใจหนุ่มอุทรคนเว้าคนจ๋าครับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่น้องครับ เบิ้งจารย์แบตครับตอนนี้ สิลงไป เนี่ยสิลงไปข้างล่างครับ ผู้ใดมาขุดบวกไว้กับพวกหู <laughs> เดี๋ยวลงไปแก่นะครับ เนี่ยว่าลงไปแก่ให้เนี่ย อ๋อมันมี เพิ่นอยากได้พื้นมันซ้ำกันนะครับ แต่ว่าเพิ่นขุดได้แค่ซ้ำนั้นนะครับก็เลยให้ทีมงานเฮา มาขุดให้ เป็นดินดานครับข้างล่างเป็นดินดานที่มันแข็งนะครับเขาเลยขุดได้ซ้ำนั้นเขาก็เลย บ่ขุดต่อเนาะ แต่ว่าทีมงานเฮาคิดว่านะครับถึงรถจะน้อย135 SY 135 C-10 เฮา คันเก๋งคันเก่าที่จารย์แบตขับนะครับ แต่คิดว่าน่า จะขุดเขาได้ ก็เลย สิลงไปเบิ้งนะครับสิลงไปเบิ้งว่า ขุดได้บ่ ได้ซ้ำใดนะครับ ลองเบิ้ง เฮ็ดให้ถือใจผู้จ้างนะครับผู้จ้างต้องการให้เอาลงให้ เดี๋ยวสิลงไป ถอยออกมาตอนแรกก็นึกว่าแต่พ่อละดิ พื้นลึกซ้ำนี่นะครับมันว่าเอาซ้ำจักสุดข้อนี่แหละ พอสุดแขนแมคโครแล้วมันว่ามันยังอยากตื่นอยู่นะครับคุยกันมาสักครู่นี่ก็ ทำการเอาเดี๋ยวใจจัดให้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปาหันหรือปัญหานะครับ จัดไป จัดไปอย่าให้เสียลูกค้านะครับอย่าให้เสียความตั้งใจของเพิ่นนะครับวันนี้เอาเฮ็ด งานให้เอากับพร้อมนะครับแล้วก็ เฮ็ดให้ได้ เอาไปจานรัดไปแล้ว ขอบคุณจานพงครับมาขับซอยนะครับ <laughs> มาขับซอยซอยนี้ก็เอาทีมงานก็ พอเป็นชิ้นมันอันมาได้นะครับ <laughs> จากสิว่าจังไหน ทีมงานผู้ใหม่มาผู้เก่าหยุดผู้ใหม่เอาผู้ใหม่ผู้เก่าสลับกันไปครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งจานแบตสิลงข้างล่าง เสร็จรถนี้ขนาดที่ลงข้างล่าง ไหลลงไปข้างล่างหมดละ ทักทายพี่น้องครับยามมื้อเช้า วันนี้ หลังจากมื้อหวยออกนะครับ วันที่3ธรรมดาออกวันที่1เนาะวันนี้วันที่3นะครับ โอ้จัดไปลงไปเลย ลงไปเฮ็ดให้เพิ่นมันถือใจเพิ่น ตาเพิ่นก็สิขุดเขาบ่ไปรุ่นเอานะครับ ผมบ่มั่นใจว่าสิขุดเขาบ่เขาดอก ก็ลึกอยู่นะ นี่ ระดับจารย์แบตเฮ็ดได้ทุกอย่างครับ โอ้ เขาอยู่ โอ้ ขนาดแช่น้ำได้นี่ ยังซุ่งๆ แข็งๆ อยู่นะครับ ขนาดแช่น้ำไปปีหนึ่งเลย โอ้ แต่ก็เข้าอยู่ เป็นดินดันไป เฮียเพิ่นอยากได้ลึกครับ ทีมงานเฮาก็จัดให้ จัดให้เฮียเพิ่นตามคำขอนะครับ บ่มีปัญหา ลึกก็เอารถลงไป เฮ็ดให้ได้คือเก่านะครับ ขอแค่เพิ่นไว้วางใจนะครับ ขอแค่พี่น้องไว้วางใจทีมงานเฮา โอ้ ก็บ่ยากปานใดตัวล่ะ <laughs> นึกว่าแต่สิยากครับ บ่ถือว่าแข็งปานใด เอาไปพอมาอยู่ เอา นี่คือหน้างานมื้อนี้นะครับพี่น้อง หน้างานวันนี้นะครับ ขุดสระ นี่อยู่ในป่าบักทุเรียนนะครับ ป่าบักทุเรียน อยู่ที่บ้านโนนนะครับ บ้านโนนเนี่ยนาสิตำบลทุ่งเทิง อำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นี่ก็มีงานเที่ยวแล้วก็มีงานเป็นเหมานะครับ เหมากระโลด มันก็เริ่มใกล้จะหมด รถดำก็จอดท่าไว้ก่อน ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับในช่องอุบล ดั้มซิ่ง บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการขุดดินลงไปชั้น 2 นะครับ ลงไปชั้น 2 ไปขุดดินอยู่ทางล่าง ลงไปเนื่องจากว่าแขนบ่ถึงครับ <laughs> เกิดมาตัวน้อยแขนสั้นครับ เลยได้ลงไปข้างล่างพุ้น เป็นดินดานปุยๆ ครับ เอาเชิญชวนพี่น้องครับ วันนี้มีบุญบั้งไฟนะครับ บ้านนาหอมนะครับ บ้านนาหอม ตำบลนาหอมครับ จัดโดยท่านนายกนรินทร์ บุญขจร <laughs> กระผมใจเอก หนุ่มภูธรเป็นผู้สร้างสรรค์บั้งไฟหนึ่งบั้งนะครับ <laughs> เจอกันที่หน้าฐานนะพี่น้องเด้อวันนี้ อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับ บ้านนาหอม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ เจอกันที่หน้าฐานเลยครับ วันนี้ได้นำเข้าบั้งไฟหนึ่งบั้งนะครับ ทีมงานเสือเฒ่านะครับ ขอบคุณอาจารย์สร้างครับ เพิ่นนำมาสู่เพื่อชัยชนะ ให้ถวายพญาแถนนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน เบิ่งจารย์แบตตักก็เดี๋ยว เละแฮง ปลาก็ตายเบิดพี่น้อง ปลาอิหยัง ปลาซิว ปลาหยังตายเบิดครับ ไปแล้ว ไปยืนเอียงตักแล้ว <laughs> เบิ่งการยืนก่อน กระดกกระดก ท่ายากครับ ท่ายากๆ นี่บ่ต้องห่วงสำหรับจารย์แบต เฮ็ดท่ายากตลอดครับ ยืนเอียงตัก เฮ้ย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  <laughs> หวาดเสียวนำครับ สิขึ้นยืนครับ ทำการเอาดินมาวางขึ้นเหยียบ ท่านี่ใครเนี่ย ตายว่าคันในหวาดเสียวจักหน่อย <laughs> เล่นท่ายากครับ เอา สงสัยสิวางดินแล้วมั้งนี่ ไอ้รถดำเล่นเลยเลยคือ วาดท่าเบิ่งว่าถึงบ่ถึงนะครับ แต่ถึงก็สิวางใส่รถดำไปเลย กันบ่ถึงก็ฮ้องโตใหม่ ลงไปจัดให้ครับ ลึกๆ ไม่มีปัญหานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่งเฮานะครับ อาจสิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อ ก็พยายามนะครับสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าหั่นละนะครับ <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามยังบ่ได้เอาคลิปลงก็ยังมาติดตาม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ตาเบิ่งว่าสิตักเลยบ่ เอา เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ โชคดีมีชัยเด้อนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ